สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน ช่องข่าวด่วนเลขดัง มาอัปเดตกันสดๆร้อนๆในทุกๆวัน กับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ ให้ครบทั้ง 3 ฮานอย ได้แก่ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ที่คัดมาจากสำนักดังๆหลายสำนักทั่วประเทศไทย และนำมาให้คอหวยได้ติดตามในรูปแนวทางหวยออนไลน์ ที่ต้องบอกว่าแม่นๆทั้งนั้น ที่นำมาแบ่งปันให้คอหวยกันแบบฟรีๆ เช่น แนวทางอาจารย์ตุ้ยนุ้ยหรือหวยแม่น้ำหนึ่งหรือเจ๊ไฝ่แนวทางหวยฮานอยออนไลน์ และเลขเด็ดสูตรเด็ดนำมาให้รับชมรับฟังกันทุกวันแบบจุใจกันไปเลยค่ะ สวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ วันนี้หนูเล็กจะมาให้แนวทางหวยฮานอยเหมือนเดิมเนาะ เมื่อวานนี้มีใครถูกหวยฮานอยบ้างไหมเอ่ยจากแนวทางที่หนูเล็กได้ให้ไปนะคะ ใครตามแนวทางอยู่ขอให้เฮงๆปังๆเด้อ แล้วถ้ายิ่งตามดูไลฟ์สดผลหวยฮานอยนะคะ ก็ขอให้เฮงปังกว่าเดิมนะคะ ขอให้ถูกรางวัลที่1นะคะ รางวัลหล่นทับเลยคุณพี่เอ๋ย ส่วนวันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 นะคะ หนูเล็กจะให้แนวทางคือ เด่น 4 กับเด่น 8 นะคะ เอาไปวิ่งรูดกันได้เลยนะคุณพี่ ส่วนเลข 2 ตัวในวันนี้นะคะจะเป็นเลข 14 64 54 48 44 86 82 80 87 และเลข 81 นะคะ ทุกคน ส่วนเลข 2 ตัวในวันนี้นะคะ อย่าลืมซื้อเลยนะคะ ก็คือมีเลข 43 42 47 และเลข 89 นะคะ แนวทางวันนี้นะคะ หนูเล็กคัดมาให้แล้วเน้นๆนะคะ จากสูตรของตัวเองและแนวทางสำนักดังต่างๆ คุณพี่สามารถตามที่ช่องนี้ช่องเดียวได้เลยนะคะ คุณพี่นะ แล้วก็ช่องของเรานะคะ จะมีไลฟ์ผลหวยฮานอยให้ดูกันทุกวัน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ เวลาบ่าย 3ของทุกวันนะทุกคนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเลขเด็ดมหามงคลเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ